สวัสดีครับ อ้ายตั้มสไตล์ชาแนล ยินดีต้อนรับคือเก่าครับผม วันนี้ มีเมนูเด็ดเลยครับ ก้อยกุ้งครับผม มาไปได้มาไปพอมาพอดีก็เลยจัดมาเลยครับ กุ้งดึบๆเลยครับนี่ครับ นี่จะว่าประสุดเด้อเนี่ยข่อยให้เจ้าเบิ้งเนี่ย เอาดินมาลูก ตาล็อกแรกล็อกแรกไป กุ้งเต้นครับผม ก้อยกุ้งเต้นครับ พอมาพอดีก็ได้จัดมาครับ ครับ ครับ อืม ให้เบิ้งชัดๆเลยครับนี่ครับ อืมก็หัวเตะดังเลยครับผมนะครับไปซื้อมาอยู่ตลาดนัดครับผมแล้วก็ เอาติดแตงมีผักแตงกับ พริกครับผมแล้วก็กะหล่ำนิดหน่อยครับผม มาครับมา อย่าบอกอย่างไร ยายห่าง จัดเลยครับ กุ้งเต้นยั่วๆมาเลยครับมา นี่ก็มา ไม่ได้กินมา โอ้เป็นปีแล้วครับนะครับทางนี้ ลองมือเลยครับ อืม อืม มาครับ <coughs> คำโตๆเลยครับ อืม <coughs> ครับแตงหน่อยครับผม ลืมซื้อข้าวเหนียวมา ก็เลยบ่ บ่ได้ข้าวเหนียวมาเลยครับเนี่ย แกมกับพริกคำใหญ่ๆนะ กุ้งครับ อืม เผ็ดเปรี้ยวสะใจครับผม มาครับ แก้เผ็ด กินดิบก็แซ่บกินขัวก็แซ่บนะครับเนาะ กุ้งเต้นนะ แซ่บกับพริกมีผักหลายกว่านี้เนี่ยเนาะ พริกนี่ลูกโดดได้ครับ ลูกโดด อืม อืม สุดยอดครับผม <coughs> ครับ <coughs> เข่าคอเลย มาครับอีกจะคำ จะคำนะครับ ส่งท้ายครับผม อืม สุดยอดครับ <coughs> เอาแล้วครับ โอ้ยเผ็ดแห้ง สมควรเสียเวลาครับผม นั่นเลยครับ เขามาเบิ้งแล้วครับคันมาคลิปนี้ครับ <coughs> ขอความกรุณาด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ในการให้คลิปต่อไปให้อ้ายตั้มสไตล์ชาแนลเลยนะครับผม จังไดกับคลิปนี้ก็ ไว้สนิทก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ